สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกกุหลาบดอยนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 55 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 40 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 55 เซนติเมตรนะคะ นะเราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่ 1 จับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้ นี่นะคะ นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ 4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 ไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ รวบริบบิ้นเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ นะคะ ให้ได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะนับ1 2 3 4 5นะคะพาดข้าม5เส้นมาค่ะ นี่ค่ะจับพาดข้าม5เส้นนะคะเราจะเหลือ2เส้นอยู่ใกล้ตัวเราแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะเส้นนี้นะคะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ เอามาลงรูนี้นะคะโค้งมาลงรูถัดมานี่ค่ะ นะคะเส้นถัดมา จับโค้งมาแบบนี้นี่ค่ะลงรูนี้ นี่นะคะ เส้นถัดมาค่ะจับโค้งมา สอดเข้าไปในรูนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับโค้งมาค่ะ สอดรูที่1นี้นะคะลอด2เส้นมานี่นะคะสอดรูนี้นะลอดมาแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดมาจับโค้งมา สอดรูแรก ที่เราสอดเมื่อกี้ค่ะสอดลอดมา3เส้นนะคะลอดผ่านมาแบบนี้1 2 3นี้นะคะ สอดลอดผ่านมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะ สอดลอดไป ลอด4เส้นนะคะ1 2 3 4นี่นะลอดมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะ จับพันมาแบบนี้ค่ะลอดไป1ลอด5นะคะ1 2 3 4 5นะ นี่นะคะ แล้วแบบนี้เราก็จับตะแคงด้านนี้ค่อยๆดึงไล่ค่ะ ดึงไล่มาทีละเส้นค่ะ นะคะดึงมา นี่ค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี้นะคะ สอดลอดไปเลย นี่ค่ะ นี่ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว40เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้ นี่นะสอดเข้าไป นี่ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้นะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะ ทุกเส้นเลยนะคะ สอดเข้าไปให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะแบบนี้ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราจะจับริบบิ้นนะคะพับลงมาด้านนี้พับลงมาแบบนี้นะคะ พับโค้งมาแบบนี้ค่ะสอดลงไปนี่นะ สอดลงไปแบบนี้นะคะนะ สอดมาแบบนี้เลยนะคะ นะคะ จับพับลงมานะคะพับลงมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ พับลงมานะคะมันก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปรูถัดไปนี่ค่ะ สอดลงไปแบบนี้ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสุดท้ายนะคะโค้งมาสอดลงไป นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้แล้วนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดกลับนะคะบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะ ฝั่งนี้เราก็กดไว้ด้วยนะคะใช้นิ้วชี้กดฝั่งนี้ไว้นะคะ เวลาเราดึงออกไปนะคะจะได้ไม่หลุดนะ นี่ค่ะ แบบนี้นะนะคะ พอเราสอดเรียบร้อยแบบนี้ นะคะพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ เราจับริบบิ้นนะคะเปิดออกมาด้านนี้ พับมาด้านหลังนะคะแบบนี้นะหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งนะคะเราจะข้ามเส้นนี้นะคะมาสอดรูนี้ ข้ามมาสอดเส้นนี้ค่ะนี่ค่ะสอดมาแบบนี้เลยนะคะข้ามหนึ่งเส้นค่ะมาสอดรูถัดมา นี่นะคะเราจะได้แบบนี้ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราสอดได้แบบนี้นะคะเราก็ ปรับกลีบให้สวยงามนะ คะ เราจะได้แบบนี้นี่นะ พอเราได้แบบนี้นะคะจับตะแคงด้านนี้ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะพับลงมาด้านนี้ค่ะ บิดคว่ำเป็นกลวยแบบนี้นะคะพับคว่ำเป็นกลวยแบบนี้ สอดลงไป สอดลงไปลึกๆหน่อยนะคะกดลงไปนะ นะคะ ประคองกลีบลงมานิดนึงนี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ นะ จับขึ้นด้านบน พับลงมาค่ะบิดคว่ำแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่นะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแบบนี้ นะเราก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ จับพับลงมาแบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้เลยนะ นะคะ แล้วก็สอดลงรูนี้ นะคะ จะได้กลีบแบบนี้ จับพับลงมา นะคะ นี่ค่ะ ไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราจะตัดปลายริบบิ้นออกก่อนนะคะ นี่นะ ตัดออกประมาณ2เซนติเมตร ให้เหลือประมาณ2ถึง3เซนติเมตรนะคะ ให้พับเก็บได้นะคะ ให้พับสอดเก็บได้นะคะ พอนะ ไม่ต้องเหลือไว้เยอะนะคะ เราตัดทิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นออกมา พับขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ สอดขึ้นไป พับสอดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นะ ดอกกุหลาบดอยนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ